เอื้อยเฒ่า
ค่ะปกชอบส้มป๊อกลำเพลิน Official นะคะ
ผม
มันก็บ่มีผู้ใดเว้าเด้
ได้ยินเสียงไหมคะ ได้ยินเสียงไหมคะ
น้องบ่ได้ว่า
นะเสียง
อืม
น้องบ่เคยว่าเอื้อยเฒ่าจังเทื่อ
คุ้นๆนั่น
เออย่ำบ่สั่นย่ำบ่สั่น
มาอีกแล้วค่ะ มาอีกแล้ว
แต่ว่า
ว่า
อะไร
มาอีกแล้ว
แต่ว่าหยัง
พอเห็นพี่ออนเนี่ยเดินมาอีกแล้ว
แต่ว่าหยัง
เอาก็นานๆได้มาเจอกันเทื่อนึง
โอ้โห เอ
เออ
โดนๆได้จะก็พอกันเทื่อนึง
อ ไม่เหมือนเหมือนแบบ
เออ
ตกเทื่อนึงอีหยังก่อนมันลองไว้
เหมือนตั้งใจน่ะ เหมือนตั้งใจมาน่ะ
อะไรนะ ก็ตั้งใจมา
เอาคนมาคิด
เออ
มาด้วยใจ
ฮอดเนาะ
เออ
อืมก็
คนมาคิดฮอดกันเนาะ
ก็คิดฮอดเนาะ
เนาะคนมาคิดฮอดกันนะพี่น้อง
แม่น ไม่ไม่จักแจมหน่อยๆ
อ
นัาน
ม
ครับ อะไรนะพ่อ
ความจริงหรือคอนเทนต์
ก็มันอยู่กึ่งกลางนิดนึง
กึ่งกลาง
ก็ มัน
เอ้าทำไมพูดทำไมต้องหน้าแดงเนี่ย
เอ้ย
อะไรนะ
ทำไมต้องหน้าแดงเนี่ย
โอ้นอนตากแดดเมื่อกี้
เออ
ใช่ไหม
ใช่ไหม
คนอยากไปตาหัก
เอ
บ้าน
อะไรวะ
อ
ตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่ขนาดอยู่มันเล่นงานน้ำกันเดียว
เดี๋ยว แต่วันนั้น วันนั้นก็ วันนั้น
เออ
โอ้ยว่าให้มันทองหน่อย
ล่าสุด วันนั้นก็เห็นพูดกับแอดมินไมล์แบบนี้นะ
นานนาน
อะไร
อ่ะ
นาน
อีก
ใช่ไหม
นาน
เอาแล้ว
เห็นบ่ค่ะเมื่อนั้นก็บอกกับเอ็ดมินมาแมนบ่เอา
เออวันนั้นก็เห็นชมแอดมินไมล์ว่าน่ารักแบบนี้แหละ
แมนบ่เอา
อะไร
แมนบ่เอา
ไม่ใช่
ไม่
ไม่
ข้าพเจ้า
โอ้ยในวัดเนาะ
ข้าพเจ้า
ในวัด
ข้าพเจ้า
โอ้ยในวัดโอ้โอ้โอ้
เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยเกม
ข้าพเจ้า
เดี๋ยวเราอ่านปิด
ส้มป๊อกคือ
บ่บ่ต้องเปลี่ยนเรื่อง
สร้างความร้าวฉานมากค่ะ
บ่ต้องเปลี่ยนเรื่อง
ปิดคลิปจะเข้าได้บ่
บ่ต้องเปลี่ยนเรื่องบ่
ผมสิไปสาบานอยู่นอกวัดวะครับก็ที่โวมาก็โวหยอกทุกคนนะครับ
อืม อืมแต่ว่ามีคนจริงใจอยู่แค่คนเดียวกันเถอะ
ก็ ใช่ก็
อ๋อ
ที่ที่หยอกได้ก็มีผู้เดียวแหละครับ
อืม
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 ผู้ใด
พี่ออนครับ
เออ
เป็นเป็นตาฮักบ่
เป็นเป็นตาหักครับ
โอ้ยเงาะนี่มันเจ้าชู้จริงๆนะ
พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นมาบ่เห็นบ่เห็นจะเชื่อบ่เห็นพี่ออนถ่ายคลิปกับน้องงอจะเชื่อเขาเจ้า
แม่นบ่ เนาะ
อืม
คิดฮอดหลาย
แม่นบ่คิดฮอด
อยากให้น้องออนกับน้องงอเนี่ยมาถ่ายคลิปด้วยกันเหมือนเดิม
ครับ
อืม
แต่ว่าคือว่าล่ะค่ะ เวลามันก็บ่ตรงกันจังซี่เนาะค่ะเนาะ
นะ
เนาะ
คือแต่
อ้าวไม่ใช่ว่าเขามีคนใหม่แล้วเหรอ
เออเขาก็มีคนใหม่นำนั่น
หมอ
เออ
ล่ะ
แต่ว่าเวลาถ่ายคลิปมันบ่มีแต่เวลาใจแต่เวลาใจของเรามันตรงกันอยู่ดิ
นี
เอ้ย
่ ใจดูดูนั่งสิว่าแอดมินมาพี่น้องค่ะ
君の虜にまってしるわし
เออ
โอ้ภาษา
โอ้ ลองลบลิขสิทธิ์ลองลองลบลิขสิทธิ์แม่น
เออลองรู้อยู่สิ
อืม
อาลูกาลูกาอัวมีสักมาเสียลูกาลู
โอ้โห ย
เป็นคนหนึ่งที่
อืม
หาสาระบ่มีอีหลีค่ะ
อืม
มีแต่ไรสาระครับสาระเร็ว
<laughs>
ครับพี่น้องมาโดยความที่เราคิดถึงนะครับผมมามื้อนี้นะครับผมกับบ่ได้มาโดยมือเปล่านะครับ
อืม เอา แล้ว อะไร
มาด้วยหยังมาด้วยกำปั้น
มา มาโดยเล็บครับ
โอ้
โอ้ย
ชิมินาโตริโก
แล้วจะแม่น
แล้วทำไมเนี่ยอยู่อยู่กันตั้งหลายคนคิดถึงพี่ออนคนเดียวเหรอเนี่ย
นิมา อะไรนะ
เอ้ย
อยู่หลายคนคิดถึง
ก็
มุมนี้มันค่อยสว่างเนาะ
พี่ออนคนเดียว
ใช่ไหมอ่าอ่าตามใจพี่ออนแต่ว่า
อืมมุมนี้ค่อยสว่าง
โอ้
ตั้งใจเด้อพนมมือมาเนี่ยพนมมือ
ย
สาธุ
อืม
เออสาธุเด้อ
ให้ลูกเต่าได้เด้อ
ได้ยัง
ได้แล้วอื่นล่ะ
เออ
อืม
อ่ะลองเพลงอันลองเพลงอันดูสุกหลังใส่จังหวะเดินดู
เอาเอา
อ่ะ
สุขหลังใส่จักบาทแน่นะกันแม่นว่าคนที่เป็นเนื้อคู่อีหลี
อืม โอ้
เจ้าน่ะคือกันไอ้ตอนนี้เพิ่นอยู่ไส
ย มดขึ้นอ่ะพ่อ อืม
พอแล้วพอแล้วพอแล้วพี่น้องเพิ่นสิขิว
อืมอ่าอ่าเพลงพี่ออนมั่งย่านเด้เอา
พอแล้วแอดมินสิเครียด ย่านเดย่านตีว่าเอ้ย
บ่ได้เฒ่าข่อยจักอยู่ว่าเจ้าผมบ่เคยมาเอ่ยเฒ่าเที่ยเด้
สาวเอาเนี่ย
เออ
แต่ว่าโอ้อันตาหมากวะนี่โอ้
<laughs>
หยอกหยอกครับหยอกหยอก
เออ
นะเป็นความพี่ออนนี่เป็นคนที่แบบ
อืม
ตาหักผู้หนึ่งนะครับพี่น้อง
เป็นอย่างคือกระแทกขนาดนั้น
อืม
ตาหักแต่ว่าผู้ใดว่าเราเฒ่า
อืม
เราบ่ได้เฒ่าจังเม็ด
อืม
น้องบ่ได้ว่าเอื้อยครับน้องบ่ได้ว่าเอื้อย
อ๋อ อ๋อโอเคโอเค
อ๋อ
แม่น
สบายใจ
โบท็อก
โอ้ยเกรงใจน้ำยาโบท็อกเขาด้วย
โอ้
มันใช้คำว่าน้ำยาโบท็อกอะมันใช้คำว่าน้ำยาโบท็อกนะ
ไปฉีดร้านไหนมาบอกมาหรือว่าน้ำยาหมูกระทะ
หลังๆมาพี่ฉีดแต่หมูกระทะเข้า
ฉีดหมูกระทะโอ
อืม
เส้นเลือดแมนค่ะ
เออ
้
ฉีดฉีดหมูกระทะเข้าเส้นเลือด
แต่ว่ายังไงพี่ออนก็น่ารักสำหรับน้องเสมอ
โอ้
อื
ย
ก็
ม
นานๆได้พบกัน
ไปด้วย
ครั้งหนึ่งนะครับผมก็
พี่ออนแม่จะไปกินเนื้อย่างแล้ว
อ๋อไอ้เบ้าฝากถึง
เออ
เห็น
พี่น้องในพี่น้องที่เพื่อนถามหาเอฟซี
ครับพี่น้องครับพี่น้องที่ฝากฝากความคิดฮอดคิดถึงมานะ
อืม
อืม
ครับผมผ่านเงาะหน่อยหรือว่าผ่านพี่ออนมา
ค่ะ
อืม
แน่
อืม
บ่เห็นเงาะหน่อยถ่ายคลิปกับพี่ออน
เออ
เออ
จังซั่นจังซี่
อืม
ย้อนว่าพี่ออนบ่มีเวลาให้ครับ
เอ้ยงอหรือเปล่าบ่
เอา
ฮะ
มีเวลาหันงอหรือเปล่า
อ๋องอติดแอดมินเหรอ
ช่วงหลังๆนี่งอไปติดแอดมินนะคะ
เออเห็นอยู่นะ
ผู้ใดว่า
งอก็เลยลืม
อืม
ซุมือนี่ย่างผ่านเฮานี่เซ้ยทางไงบุเด้พี่น้องอีหลี
เออ
เออ
อืม
บ่อยากบอกกับเฮาได้ไปติดแอดมินเนี่ยตั้งแต่แอดมินเขามาใหม่แอดมินมีแต่ผู้งามๆ
อืม
บ่แอดมินก็ส่วนแอดมิน
เนาะ
เออ
เขาก็มีแบบจังได๋อะก็เพิ่นบ่มีผู้หยอกแหม
อ๋อ
เพิ่นหยอกได้แต่ข่อยแหม
เออ
เพิ่นอันนี้อันนี้คือคือเว้าจากใจเพิ่นเด้
เออ
เออเออ
อืม
เพิ่นเป็นผู้เว้าออกมาเองว่า
เออ
มีหยอกได้ก็แม่นง้อน้อยนั่นล่ะ
เออ
อ่า
เพิ่นว่าอืมเพราะว่าเพราะว่าผมนี่เป็นคนเข้าหาคนง่ายเด้
โอ้ก็เลย
อืม
ก็เลยนอกใจเอื้อยว่าติ
บ่ได้นอกใจ
เออ <laughs>
โอ้เอาอีบ่พี่น้องอันนั้นอีกแล้วอันนี้คือน้องบ่ได้นอกใจ
คิดฮอดบ่บ่ได้มาหาเธอคิดฮอดบ่
คิดฮอดครับ
เด้อโอ้
อืม
แม่น
วันนี้ต่อไปต่อไปนี่จะมาถ่ายคลิปกันดูๆบ่
เออ มันหนูมาเป็นกขชเลย
คอต่อไปนี่เรามีโอกาสที่จะมาถ่ายคลิปแบบ
<laughs>
ครับผม
อืม
ก็
ครับผม
คันมีโอกาสก็ได้ถ่ายครับพี่น้องครับ
อืม
อืม
นี่แหละครับคือมีโอกาสมื้อนี้ได้มาพ้อกันก็ก็คือยังว่าล่ะครับผมบุญวาสนา
อืม
อืม
มันพามาเนาะ
อู้
เออ
ย มันเหลือกินเหลือใส่ถ้าคำเบามาเนี่ย
มึงนะ เขาเรียกว่า
งององออายุเท่าไหร่แล้วนะ
ครับผมสิบเจ็ดครับ
สิบเจ็ดเอาคือบ่เคลื่อนจากเทียเอื้อยคือสิเคลื่อนแล้ว
มา จังไดก็ เอื้อยเอื้อยเกิดวันที่อะไรก็
ยี่สิบกุมภา
อืม
กุมภานี้ใช่ไหม
อ่า
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วแล้วน้องมีของจะให้อยู่
อืม
จริงเหรอ
ใช่
โอ
บอกเลยได้ไหม
้
อะไร
อะไรอ่ะ
ใจครับ
ว้า
ถึงกับนั่นเลยถึงกับซิบูบเลยไหม
เอาเราเราง่ายวันเกิดน้องเนี่ย
อุ้ยเหมือนเหมือนจะอ้วกอ่ะ
วันที่เท่าไหร่
วันที่สิบเอ็ดเมษา
สิบเอ็ดเมษาเดี๋ยวเอ้ยก็มี
อืม
ครับ
อย่างสิให้คือกัน
มีอะไร
มียังครับ
กำปั้น
<laughs> โอ้
<laughs>
นี่แหละครับผมเบิ้ลเลย
อืม
ธรรมดาครับ
พ่อได้นั่นนะคะเนาะบ่ได้
อืม
ครับ
ท้ายคลิปกับน้องจากเทื่อเพราะว่าเอฟซี
แมน
ถามมาหลายแห้งว่าตั้งแต่กี่ก่อนที่จะมา
แม นครับ
มาเฮ็ดช่อง
อืม
ครับ
ก่อนที่จะไม่เฮ็ดช่องก็
โทรศัพท์ห่าง
ก็ แมนค่ะโทรศัพท์ห้าง
จำได้
อืม
แต่ก่อนหน้านั้นอ่ะพี่จำได้ตอนที่พ่อตุ้ยมาอัดคลิปแรกๆเลยตอนพี่ไปทัวร์มินิมาใช่ไหม
ครับ
แล้วทีนี้ง้อนี่มากับอาจารย์
จันโอ
อาจารย์โอ
แมน
อืม
มาถ่ายคลิปแล้วเพื่อนก็มายืนงงงงมาสั่นเพื่อนอาจารย์โอก็ถามว่าง้อเป็นหยังนะเป็นหยังก็
เออ
เขินครับ
เออ
เขินบีออนเขินความน่ารักของเพิ่นครับ
โอ้
นี่เขาบอกความจ่า
เจ้ <laughs> เขินความน่ารักของเพิ่นอ๋ออันนี้โวจากใจนะครับ
พ่อนอนยิ้มทำไม
เออ
เออคลิปนี้นะคะขอขอบคุณนะคะทุกการรับชมแล้วกันนะคะก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะคะมาดูนะคะว่า เออเขาเรียกว่าอะไรนะ เงาะเนาะเงาะมันจะมาตามตื้อพี่อ่อน อีกไหมเพราะว่าตอนนี้นี่ย้ายที่มานอนแล้ว ไม่รู้ว่าเงาะจะตามมาอีกไหมนะคะ
เดี๋ยวก็นำมา
<laughs> เดี๋ยวก็
ถึงว่าถ่ายคลิปกัน
เดี๋ยวก็ตามมาเดี๋ยวก็ตามมา เห็นพี่ออนอยู่ตรงไหนก็น่าจะมาอยู่ตรงนั้นแหละค่ะจริงๆ <laughs> เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากันค่ะสวัสดีค่ะ